ครับก็ทำทางขึ้นนะฮะ
กัปตัน รถใบยางเนี่ย มันน้ำหนักมันคงไม่เท่ากับรถปูนเนาะ
โอ้ยบ่
รถปูนนี่น้ำหนักเท่าไหร่
10 ตัน
ประมาณกี่กิโล 10 กิโล
4 ตัน
โอ้เดี๋ยวอย่ามองล้อบอ
อันนี้ยังไม่แน่ใจครับ
ล้อได้หัน
ต้องรอลุ้น
สองสร้าง
มาเขาอย่างนี้นี่
ผมว่านะ
เราต้อง
สองสร้าง
ถอยพี่น้องถอย
ว่าตีไปตีใช่มองตีหล่อ
ถอย
ยางจะมาเสร็จแล้วเถอะเรือรถยางรถ10 ล้อนะ
โอ้รถนั้นจะหนักกว่าใช่ไหม
เอ็ดยูทูบตั้งแต่เดือนนี้ฮอดเดือนหน้าก็จะพ่อมาใส่เขาพอค่ายาง
แอดชัยว่าไง แอดชัย
ครับ
วิศวะนายโพบอกว่าเอารถ แอดชัยทดสอบ
โอ้รถผมน้ำมันไม่พอครับ
อุ้ย
น้ำมันไม่มีทันทีเลย
ไม่มี
บอกเมียไม่อนุญาตก็พอแล้ว
แค่นั้นเองมันจะได้ไม่
ไม่ได้เติมครับ เอาไปเห็นตุงทอนนอนอย่างเดียวได้
นี่ไปด้วยนะคะอย่าลืมสั่งซื้อที่ด้วยนะ
เมื่อกี้ก็รถน้องใบยางนะมาลอง
เรียบร้อยใช่ไหม
ประเดิมนะครับ
เรียบร้อย
สีติดเลย
นะครับผม
สีติดเลย
ขึ้นได้จริงๆนะ
โอ้เนื้อใหม่เป็นสีแดงเนาะเนื้อใหม่อยู่ค่ายเนาะ
โอ้ถ้าไม่ติดไม้ก็ขึ้นบนนู่นเลยอ่ะ
ไหน
เงินได้ครับ
ไม่ขึ้นครับ พังตรงนั้นแหละครับ
นี่ละโดนนี่ละกัน
ปูนล้วนๆครับ
น้องใบยางขึ้นไปแล้ว ดูร่องรอยก่อน
ไม่มีหลักฐานครับผม
ร่องรอยก็ มีฝาสีติด
ไม่ใช่สีนะอันนี้มันเป็นสีของเนื้อไม้ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าวันนี้คนขับจะเป็นคนไหน
คนเดิม
ครับ
แต่คนเดิมก็
ถ้าเราตั้งลำดีๆเราเหยียบขึ้นมาเรื่อยๆเลยเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ที่กัปตันว่าคนขับจะเป็นคนไหนมันก็เป็นคนขับเหมือนเดิมนะ
เหยียบคลัตช์แล้วก็กระชากอีกทีนึงดินมันจะยุบตัว
ถ้ามันไม่ขออาสาขับเองเลย
ผมไม่กล้าครับลุง
แกก็เพราะแกไม่กล้าอะไรแกถึงไม่กระชากอ่ะ
หกล้อนี่มันไม่มี slow
ไม่มีมีแต่10 ล้อ
แต่ว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลี้ยง
มันไม่มี slow คันเล็กอ่ะ
พุ่งเลย
ครับเราเหยียบขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ทั้ง
ถ้าเราเหยียบคลัตช์แล้วออกตัวใหม่ดินมันจะยุบตัวลง
มันจะมีน้ำหนักเวลาโหนตัวเนาะ
แหงโยกดูแหงอันนี้
ใช่ยิ่งยุบยิ่งยุบ
โยกกับยุบ
เดี๋ยวพี่กัปตันจะโชว์
ต้องแล้ว
ขึ้นมาคือใบยางหันนี่เรียบร้อย เหยียบแห้งหมด
มาตรฐานมายางน่ะผู้สอยดาว
อ๋อจะลงเหรอครับลงทางเหรอครับ
นาทีขึ้นมา
ก็เห็นบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกลบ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  ลั่นโปดโอ้ยแป้นข่อยไปเบิดเลยข่อยก็เรียบร้อยเลยแป้นข่อยสองไป
ตาขาดจักเส้นมาแป้นนั่นน่ะ10 กว่าเส้นเนาะ
ไป
ตัวแผ่นใหญ่เอามาน่ะ
สองแผ่น
40พุ่นแล้ว
ปลา
ความหนามันน่ะวะทีละความหนา
ความหนา 2.5
เพราะว่าปกติเราต้องปูแนวขวาง
ของเส้นครึ่งแป้นพื้นเด้
ถ้าเราปูแนวตรงมันจะ
สองเส้นครึ่ง
ก็ยังไงก็ลุ้นนะเพราะว่ารถก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ประมาณ10กว่าตัน
มันไม่ได้ค่อนข้างเยอะจริง
ครับน้ำหนักเยอะเพราะว่าโหลดปูนมา3คิวนะครับ6 ล้อ
บ่เชื่อกันถ้าเบิ่งในใบเซ็ตว่ามันกี่คิว มันชั่งน้ำหนักออก
ใช่เป็นรถปูนเขาจะชั่งน้ำหนักมา
แต่คัน10ล้อน่ะปูน5คิวน่ะจะอยู่ประมาณ
ผมว่าเอาตัวนี้ไปห้อง
21 ตันหรือ22 ตันนี่แหละถ้าจำบ่ผิด
ได้รับการอนุมัติ
ปูนมันตก
ช่วงมาเทอยู่บ้าน
มันตก คิวละตัน
โอ้ได้ใส่ระเบิดลุงพันธุ์ดีใจน้ำเด้อ
เพิ่นพี่หามองไอ้ใส่จนได้เนาะ
เอามึงนี้เนาะนั่นจากที่เอามาเฮ็ดหยังโอ้ยตอนนี้มีประโยชน์แล้วพี่น้อง
ภูมิใจหลาย
เอามา
ๆบ่เศร้าเออเนาะเอามาเฮ็ดซอยที่ล่ะ
พี่พงษ์จัดการเลย
<laughs> บอกจัดการเลย อยู่ใกล้มาไหน
คันบ่เอามาใส่ให้แล้วแล้วกัน
เออ
บ่เศร้าหรอกว่า
ลุงพันเอามาแล้วนะ
แม่นบ่ลุงพัน
ครับ
จะเสียน้ำใจนะจี
เอาใหม่มาดามโลด
โอ้ยมันบ่ได้
มาอยู่ข้ามาดาม
ตะปูหาแล้วรุ่นนี่เนาะ
มาอยู่ข้ามาดามบ่ได้บ่ได้
หาก็ไปอยู่
บ่ถึงมาอยู่ข้าดีกว่า
บากทั้งหมด
โอ้เล่นไกลเถอะเนาะเอา
ใช้หมวกไปใส่เดี๋ยว FC จะด่าสาวมน
ห่วย
ได้ยังอีก
ขอลุ้นนะ
จักสิดาตัวคนเฮ็ดงานบ่ใส่คนบ่เฮ็ดงานใส่หมวกนะ
บ่ถนัดเลย
เอ้า
อืม
ไม่ใช่ความห่วงใยค่ะ
เป็นย่านถึกดราม่า
บ่ได้ห่วงใยอันที่จริงคนอยากให้แก้วส่งคน
ยังไม่ร้อนเอ้าต้องโหลดตั้งนานแล้ว
โอ้ลอง
กำลังมามั้ง
โอ้ผ่านครับ เรียบร้อย
โอ้คันรถคันนี้ขึ้นได้กัน
ผ่านเลย
ปูนกับบ่มีปัญหาแล้ว
แมน
แมนครับ
แมนครับ
น้ำหนักนี่ไล่เลี่ยกันเลยล่ะ
ลุงเออตัวว่าแบบนี้เป็นตาบ่ได้เป็นลูกเขยกันว่ะ
คือบอกมันไม่ได้บอกรถบอกคนบ่ได้
บ่เขาว่ารถ
แม่นบ่
ว่าคน
โอ้
เขาก็บอกโอ้ขอไปดูน้ำเจ้าดอก
<laughs>
เจ้าว่าเท่ากับใดรับรอง
เรียบร้อย
รับรองบ่เห็นลูกสาวเขาแน่นอน
100%เลยมันว่า
ตอกน้ำอีก
โอเคครับ ขอบคุณครับ
จามจนอยู่นะทีนะ เพราะว่า
เออให้มันรับน้ำหนักไว้แล้วยังบ่พลิก
ลุงพันธุ์ท่อนนี้ก็สงสัยได้ใช้ฝั่งโน้น
ครับผมว่าน่าจะประมาณ
เออกัดตีกันนะนะ สิได้ตามจุดประสงค์เจ้าแล้วล่ะ
รอรถมันมายืนบนนี้นะสิมันจะสูงพอดี
แล้วมันยืนได้ด้วยเหรอรอรถ
อืม ไม่มีที่เหยียบ
นี่
ถ้าเอารถน่ะขึ้นไปเหยียบบนเท้ากับตันน่ะ
ครับ
ถอยขึ้นไปเรื่อย
เขานี่ได้ก็โอเคแล้วนะป่า
ได้
สองลำหนึ่ง
แต่มันแต่มาฮอตนี่ขึ้นเนินนี่ปึ๊บบนไม้นี่มัน
10 ล้อพี่
มันสิ
ได้อยู่
นี่แหละประมาณนี้แหละ
ๆเอาไม้ยุค่าอีกท่อนนึงขึ้นไป
มันบ่คือเฮาเอาวางได้นี่เด้คันวางได้นี่พลิกคันวางได้นี่บ่มีพลิก
ใช่ครับปกติ
เขาเฮ็ดสะพานเขาก็เฮ็ดคือพี่พงเฮ็ดนี่ล่ะ
เออ
เขาเอาไปทาง
เพราะว่าถ้าแมคโครติดลมอ่ะแมคโครติดลมก็จะลองแนวนี้
ตามห้อยรถ
เขาสิคว้างไปอย่างนี้ก็
เดินไปได้
คว้างสิไปบัดนี้
ครับ สะพานไม้โบราณน่ะนะ
แม่นมาแล้วสะพาน
จริงครับจริงยืนยันครับยืนยัน
พี่มะนาว
สะพานนั่นเด้อยู่การเดแม่น้ำแควน่ะ
ถ้าแมคโครขึ้นได้อะ รถอื่นก็ขึ้นได้
อ๋อต้องเอาแมคโครมาลอง
อืม
ไม่อยากจะเชื่อสิ
บางบางนี่ที่แตกบ่จะว่าเพราะย่านน้ำหนักก็จะอยู่ตรงนั้นป่ะ
ปูนนี่ค่อย
ต้องเหยียบขึ้นมาเลยครับ
พุ่งมาเลย
ไม่ต้องเบรกครับ
กึกกึกต้องไปบอกเขาก่อนเด้อไปติวคนขับก่อนเด้อ
รอตรงนี้ไว้สักหน่อยไม่ต้องเผื่อมันเลยมา เผื่อเลยมาตรงนี้
นะ
เลยไป
เดินมาก็ล็อกเลย
เลยมาเผื่อมันจะยุบลงตรงนี้มันจะปล่อยปูนลงไม่ได้ มันต่ำถ้าลงตรงนี้มันจะต่ำ
ครับ
ลองเผื่อไว้สักหน่อยไหม
เด้
จังหวะเบรกมันจะไม่ค่อยอยู่เลย
ประมาณนี้นะ FC ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
โอ